Sapphire New Condominium Luxury บนทำเลศักยภาพถนนพระราม สาม คอนโด high-rise สี่สิบสี่ ชั้น ตัวอาคารตกแต่งโทนสีฟ้าตามชื่อโครงการ Sapphire ที่แปลว่าอัญมณีสีน้ำเงิน ความพิเศษของตัวอาคารจะวางขนานไปกับแม่น้ำเจ้าพระยา เดินทางง่าย สะดวกสบาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ Sapphire Luxury Condominium อัญมณีแห่งแม่น้ำเจ้าพระยา อัญมณีคือสิ่งล้ำค่าที่มีมูลค่าในตัวเอง ส่งเสริมบารมีให้กับผู้ครอบครอง ความงามและคุณค่าของอัญมณีมีแต่จะเพิ่มตามกาลเวลา และไม่เคยเลือนหาย โครงการ Sapphire คอนโดเปรียบเสมือนอัญมณีทรงคุณค่า ที่ผ่านการเจียระไนจนมีเอกลักษณ์ เป็นสถาปัตยกรรมอันโดดเด่นแห่งแม่น้ำเจ้าพระยา Sapphire Rama Three คอนโด high-rise สามารถเปิดรับมุมมอง สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ตอบโจทย์ลูกค้า luxury รุ่นใหม่ Sapphire Luxury Condominium Rama Three การพักผ่อนอย่างไร้ขีดจำกัด วิวแม่น้ำสุดโรแมนติกพร้อมเข้าอยู่ เหมาะสำหรับการลงทุนในระยะยาว demand ผู้เช่าสูง ใกล้ตึกสำนักงานออฟฟิศหรูแห่งใหม่ King Bridge Tower อาคารสำนักงานที่สูงสุดในไทย โดยวิศวกรระดับโลก จุดเด่นคือจะได้วิวที่สุดแสนจะโรแมนติก ยังมาพร้อมกับดีไซน์ Master Floor Plan ที่เพิ่มพื้นที่ใช้สอยสำหรับเป็นมุมพักผ่อน มุมทำงาน หรือมุมส่วนตัวของคุณตามที่ต้องการ ใกล้ห้างสรรพสินค้าชั้นนำเช่น เซ็นทรัลรามาที เทอร์มินอลรามาที เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ Inn Intersect Rama ทรี Tree on ทรี The Up ห้องชุดทุกห้องออกแบบให้ตัวห้องดูโปร่ง ห้องแบบ simplex ฝ้าเพดานสูง สองจุดเจ็ด เมตร และห้อง duplex ฝ้าเพดานสูง หก เมตร ให้ความรู้สึกสบายเหมือนอยู่บ้าน รับวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ออกแบบกระจกเต็มบานให้สามารถรับวิวจากระเบียงและห้องนอนได้อย่างเต็มที่